ดลงมาวัดลงมาจากมุมนี้ลงมาเหมือนเดิมค่ะ8นิ้วครึ่งนะคะเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมสร้างแขนนะคะเหมือนเดิมแล้วขีดเส้นจากเส้นมุมกระดาษตรงด้านตัวเราวัดออกไป8นิ้วค่ะขีดเส้นแล้วขีดเส้นหากันลักษณะนี้เราจะได้เส้นสามเหลี่ยมลักษณะนี้54หาร2 54แบ่งครึ่งค่ะได้เท่าไหร่54แล้วเลย54เพราะว่าเขาไซส์ใหญ่เนาะแบ่งครึ่ง26ครึ่ง26ครึ่งค่ะ26ครึ่ง ติ๊กไว้เลยนี่ค่ะ ขีดเส้นฉากนะคะเพื่อนขาขีดเส้นฉากเลย จากจุดนี้มาจุดนี้แบ่ง3ช่องให้เท่าๆกันอันนี้ก้อยกะนะอันนี้ก้อยกะนะคะแบ่ง3ช่องให้เท่าๆกันขีดเส้นฉากค่ะขีดเส้นฉากจุดที่1จุดที่2จุดที่3จุดที่4จุดที่2วัดขึ้นมา2เซนครึ่งเหมือนเดิมค่ะ2เซนครึ่งค่ะจุดที่3วัดขึ้นมาครึ่งเซนนะคะจุดที่4วัดขึ้นมา3เซนค่ะติ๊กเอาไว้ติ๊กเอาไว้เลยใช้ไม้บรรทัดหัวนกแก้วนะคะวางเลยนะคะวางจากจุดที่1นะคะจากจุดนี้มุมกระดาษมุมนี้ ตรงนี้ผ่านจุดที่2มาหาจุดที่3มุมนี้นะวางเลย นี่ค่ะ วางให้พอดีก่อนนะนี่ค่ะเลื่อนหาขีดเลย นี่ค่ะ